ก็กราบสวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
นะครับ
วันนี้ผมจะมาดง
ผมจะมาลง
ลงตรงนี้นะครับ หันไปดูนะ
ชื่อชื่อช่องสิบแสนบ้าบอนะครับ นี่นะครับสระร้อยเมตร ผมจะลง
กี่เมตรนะครับ
ร้อยเมตร วันนี้ก็อย่าไปลืมดูช่อง ฟูฟูจีขึ้นน้ำด้วยนะครับ
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมช่อง
ไปไปลง let's go
ไปเลย
<laughs> ทางนู้นก็เลี้ยงควายนะครับ บรรยากาศ
ปากเกือบก่อน
ทางนั้นกำลังทำเถียงนะครับ โอ้ไปแล้วครับน้องกี้ น้องกี้ไปก่อนเพื่อนนะครับ โอ้โห น้องฟูตามมาแล้วก็น้องตีว่าไง
เดี๋ยวไปขี่แป๊บ
ไปหอดกลางให้เต้นเด้อ เอาโบกมือมาเนี่ยทุกคนโบกมือมาเนี่ยโบกมือใส่กล่องเนี่ย
เดี๋ยวไปขี่แป๊บไปสัตว์
ฟูจิ ปิดรายการเนี่ยเร็ว กี้ ตีเด่นตี ปวดขี้ จบแค่นี้นะครับ